การเอา EGO ออกนี่มันยากนะสำหรับบางคนที่เขาแบบทำมาแล้วเขาไปถึงจุดจุดหนึ่งเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็แบบระดับหนึ่งอะมันมีจุดไหมที่มีความรู้สึกว่าเอา EGO ออกยากอะ
ครั้งหนึ่งเคยเคยเป็นพี่แต่ว่า คราวนี้เราจะไปเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันไปมากกว่านี้ไม่ได้ถ้าเกิดอยากอยากเอาชนะมันจริงๆอ่ะมันต้อง เอาลัวนี้ออกให้ได้อะผมลองทำครั้งนี้ครั้งแรกจากการทำงานกับเดอะทอยทอยทำยังไงดีวะพี่อ๋องพี่มาเขียนเพลงกับผม ทอยมาบอกมันก็เขียนพี่ตอนอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็เสร็จแล้วก็พี่ไม่ต้องอะไรเลยนะแล้วพี่ก็ก๊อกก๊อกก๊อก อะไรวะเออพี่ไม่ต้องคิดเยอะพี่เขียนมาเราเว้นตรงนี้ไว้ให้ก๊อกก๊อกก๊อก
เออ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 
<laughs> อย่างเงี้ย คือการทำงานกับทอยมันจะเป็นแบบคุยกับคนคนละอีกภาษาแล้วมันทอยทอยทอยมันเหมือนมันมาสกัดจุดเลยที่ตันอะไรของสักอย่างออกโป๊ะแล้วหลังจากนั้นมันคือหลุดโป๊ะเลยเออว่ะ ถ้าคือไอสิ่งที่เราทำสำเร็จอ่ะมันทำซ้ำซะจน เรารู้แล้วว่ามันเป็นอะไรแล้วเราไม่สามารถหลุดจากตรงนี้ได้อีกแล้วอ่ะพี่ไดแต่ว่าทอยมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าจะสนุก ไม่ต้องหลุดจากนี้ไปอ่ะไอสิ่งที่เคยสำเร็จมาแล้วเราพิสูจมันหมดแล้วรางวงรางวัลเราได้หมดแล้วที่เหลือถ้าชีวิตอยากสนุกมันต้องหลุดออกไปอีกอ่ะ
ถ้าชีวิตอยากสนุกมันต้องหลุดเข้าไปอีกเราชอบคำนี้มากอ่ะเพราะว่าคนบางคนเขาประสบความสำเร็จจนไม่รู้แล้วว่าจะสำเร็จไปถึงไหนอ่ะ
ใช่ ใช่